ถ้าเป็นเมื่อก่อนแล้วโอ้ พวกครูฝึกเจอฟ้าหนาว เนี่ยเนี่ยมาเล่นซ้ายขวาได้ครับ จะเล่นไหนอ่ะขาไหนก็ได้ หัวเข่า ไปอ๋อนี่ หัดซ้อมยิงเข้าช่องเล็ก ขาซ้ายอ่ะยิงซ้อมยิงลื่น ยิงหัดยิงเออเนี่ยมันก็ไม่เข้าแล้วต้อง ต้องทำแน่นๆ เฮ้ย
เอาแล้วสิพี่ธีขำ ขำอะไรอ่ะ ออกหน้าออกตาเลยพี่ธี เอาแล้วสิเกิดอะไรขึ้น พี่ธีมีให้ลุ้นอยู่ตลอดเวลานะ <laughs> อ่ะนี่มีโชว์เรนโบว์ด้วย ลีลาทักษะการเล่นฟุตบอลของพี่ธี
ลูกมันใหญ่นะ
ลีลาท่าทางทักษะการเรียนฟุตบอลพี่ธีดีขึ้นตามลำดับค่ะ
เตะข้าม
ไว้จะเก็บบรรยากาศการเล่นฟุตบอลของพี่ธีมาให้เรื่อยๆนะคะ ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ให้ Theedanesan ด้วยนะ ไปละ